ครับสวัสดีครับวันนี้ จะมาบอกขั้นตอนในการขอมิเตอร์ไฟฟ้านะครับผมขั้นตอนของการขอมิเตอร์ไฟฟ้าเราต้องโหลดแอปการไฟฟ้า นะครับผมเนี่ย
นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อน
และสำคัญคือ
กลับเข้าไปใหม่เพราะเขาไม่เห็นนะโหลด
เนี่ย ตัวนี้
MEA
มันจะเข้ามาหน้านี้
ครับผม
นะครับ แล้วเรากดไอ้3เนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ย ตัวนี้สำคัญมาก นะครับ
นะครับ
3ขีดเนี่ย
3ขีดเสร็จแล้วเราเขาต่อเข้าไปเสร็จแล้วก็บริการขอใช้ไฟฟ้า
MEC
MEC นะครับเนี่ย
นะ
เข้าไปใหม่
กด
เดี๋ยวเขาจะงง
MEC ตัวนี้หายากเหลือเกิน
MEC นั่นแหละ
หาเป็นชั่วโมง
เสร็จแล้วเรากด
ลงทะเบียนก่อนเนี่ย
ลงทะเบียนเหรอ
อันแรกให้ลงทะเบียน เราไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยเสร็จสับ พอกรอกข้อมูลเสร็จสับนะครับ ให้เรากดยอมรับตรงนี้ นะมันจะขึ้นหน้านี้ให้ หน้านี้ให้เสร็จ มันก็จะไอ้ตรงนี้เลยอีเนี้ยหายากมาก
ลงทะเบียนคืนเงินหลักประกัน
ปั๊บกดเข้าไป
เสร็จแล้วเราก็เลือกบุคคลธรรมดา
นะครับ แล้วเราก็ระบุ
เสร็จแล้ว เลขบัตรประชาชนของเรา
นะครับผมกี่หลักก็ว่าไปนะครับผม
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอเขาลงก่อน
นะครับพอเรากดปั๊บเนี่ยนะครับ เรากดยืนยันไปแล้ว
พอเรากดเลขบัตรประชาชนไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับช่องเมื่อกี้เสร็จแล้วมันจะขึ้นชื่อบอก
คือเราก็ให้เขาจะถามว่า ให้เราจะเอาเงินเข้าแบงก์ตรงไหนแล้วกดตามเข้าไป แล้วพอกดเสร็จสับมันจะขึ้นหน้านี้ให้แปลว่าเรียบร้อยเสร็จสับนะครับ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผมขอบ
สำคัญที่สุดคือผมหาตั้งนานก็คือว่า จะเข้าอีบุคคลธรรมดาทำไงก็คือไอ้ตัวเนี้ย3เนี่ยตรง3 ขีด
3ขีดครับผมเข้าไปที่3ขีดต่อเข้าไป
แล้ว ก็ easy
พี่ไม่ต้องลงมาให้อยู่อย่างนี้พอเขาจะเวียนหัว บริการขอใช้ไฟฟ้า
MEC
ต่อเข้าไปพี่ก็ต่อเลยพี่ต่อให้เขาดูเลยนั่นแหละครับเสร็จแล้วก็ลงทะเบียน
โอเคได้ละ
นะครับ ลงทะเบียนขอเงินคืนหลักประกันต่อเข้าไปเสร็จแล้วกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยกด ยอมรับ
ครับ
กดยอมรับเสร็จแล้วเราก็ลงทะเบียนขอเงินหลักประกันต่อเข้าไป นะครับทวนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เลือกบุคคลธรรมดาเสร็จแล้วก็
กรอก
กรอก บัตรประชาชน
พอกรอกเสร็จเราก็จะได้ครบข้อมูลเสร็จสับ
เราจะได้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ กับพี่ๆน้องๆนะครับผม
ที่จะขอเงินคืน
ที่จะขอเงินคืนนะครับผมเพราะว่า
โอ้ หาตรงไหน
ในระบบของเขาอ่ะ งงมากเลยครับผมจะบอกว่างงจริงๆหามาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วนะครับผม สวัสดีครับ